ราคาเป็นตัวเลขนะครับ รวมถึงลิงก์สั่งซื้อโค้ดส่วนลด แล้วก็โปรโมชั่นอะไรผมจะให้ไว้ใต้คลิปทั้งหมดเลย ถ้าดูรีวิวแล้วอยากจะซื้อชอบก็ไปกดซื้อกันเองได้เลยนะครับ อันนี้เป็นของส่วนตัวที่ซื้อมาใช้งานเอง ในโปรโมชั่นผมก็ไปซื้อในเว็บไซต์ Olight นะครับ ซึ่งผมจะให้ลิงก์ไว้ข้างใต้ด้วย แล้วก็ราคาเต็มนะครับ แต่ถ้าเกิดช่วงโปรเขาก็จะลดราคา หรือว่าจะมีแถม รวมถึงจะมีโปรโมชั่นอื่นๆมากมายทุกๆเดือนเลย แล้วก็ตัวนี้ผมซื้อในช่วงโปรโมชั่นเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งผ่านมาแล้วนะครับ เดือนตุลาคมก็จะมีโปร ไม่รู้ว่าตัวนี้จะมีจำหน่ายอีกไหมนะครับ นี่คือ Olight i3T eos i3T eos นะครับ Slim edc Flashlight ไฟฉายขนาดเล็กนะผอมๆ ใช้งานพกพาในชีวิตประจำวัน edc คือ Everyday Carry นะครับ ก็จะเป็น i3T เวอร์ชันปกติ ไม่ได้เป็น i3T เวอร์ชันสอง นะครับ ซึ่งด้านหลังเขาก็จะบอกรหัสว่าเป็น i3T eos Plaid นะครับ i3T อี พี นะครับ กล่องเป็นกล่องสี ไอ สาม อี ดำๆธรรมดานะ แต่ตัวนี้มันต่างกันตรงที่มันทำสีทำลายมาด้วยนะครับ ผมเองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันตอนแรกได้มานี่คือแบบอ่ะส่งมาผิดหรือเปล่าวะนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ในกล่องจะมีคู่มือแนะนำการใช้งานมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟฉายกับแบตเตอรี่ที่แถมมาด้วย ซึ่งตัวเนี้ยเดาว่าน่าจะใช้ตัวสีดำนี่แหละ แต่เขาไปทำสีสักอย่างหนึ่ง น่าจะเป็นอ๋อ hydro coat นะครับ ชุบสีมาชุบลายสติกเกอร์ มันก็จะเป็นลายแบบหมากฮอสตารางลายอะไรนะ กิ้งแฮมหรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ ในนี้จะมีคำแนะนำบอกว่าให้เอาแผ่นรองแบตเตอรี่ออกก่อนหลังจากการคลายฝาออก แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ พร้อมลุย ตัวไฟฉายจะเป็นไฟฉายไซส์ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งสามารถจะใช้งานในชีวิตประจำวันได้สะดวก โดยขนาดน้ำหนักมิติของเขานะครับ ลองดู วัดคร่าวๆนะครับ ขนาดความยาวประมาณ เก้า เซนติเมตร ไม่ถึงด้วยนะ แปด เซนกว่า เกือบ เก้า เซน เป็นนิ้วประมาณ สามจุดห้า นิ้ว หรือว่า สาม เศษหนึ่งส่วนสอง นิ้ว สาม นิ้วครึ่งนะครับ โดยโครงสร้างหลักๆของเจ้าตัวนี้ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize เป็นสีดำนะครับ ส่วนลายสีขาวดำที่เป็นลายตารางแบบนี้ ลายสกอตแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นลายที่ถูกผลิตแล้วก็ทำขึ้นมาทีหลัง หลังจากที่ทำ anodize เสร็จแล้ว เพราะว่าการทำ anodize ที่เป็นลายเลยเนี่ย มันน่าจะทำไม่ได้นะครับ ลายชัดขนาดนี้นะ แต่ถ้าเป็นลายแบบ random น่าจะพอได้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยหลังจากทำ anodize สีดำเสร็จเขาก็เอาไปชุบ น่าจะเป็น hydro coat ซึ่ง hydro coat นะครับ จะเป็นลักษณะคือเป็นฟิล์มที่เป็นลวดลายหรือเป็นสีต่างๆ วางไว้บนผิวน้ำ ใช้สเปรย์หรือว่าสารเคมีเฉพาะพ่นให้ฟิล์มมันเกิดการ develop จากนั้นก็นำตัวไฟฉายหรืออุปกรณ์อะไรก็ตามที่ต้องการจะชุบจุ่มลงไปนะครับ ผ่านชั้นฟิล์ม แล้วฟิล์มมันเกาะเสร็จก็มันก็จะติดอยู่ที่เนื้อของวัสดุที่เราต้องการจะใช้ทำสีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นลายลักษณะแบบลายตารางนะครับ เท่ๆดี ซึ่งไม่ค่อยเห็นนะครับในไฟฉายทั่วๆไปของ Olight ส่วนหน้าเลนส์นะครับจะเป็นเลนส์ ที ไอ อาร์ นะครับ จะประกอบไปด้วย LED ภายในกับเลนส์ optical ที่บังคับให้แสงพุ่งหรือกระจายไปตามการออกแบบนะครับ โดยจะมี LED อยู่ หนึ่ง ดวงตรงกลางนะครับ ไม่ได้ใช้โคมสะท้อน ส่วนขอบ bezel ก็จะมีการติดตั้ง O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่น บริเวณผิวเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีลวดลายเป็นสีขาวนะครับ เส้นตารางหมากฮอสอยู่บริเวณผิวด้านบนนะครับ แล้วเวลาเราเอามือลูบสัมผัสดูจะรู้สึกถึงความสากๆนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นชุบหรือเปล่านะ หรือใช้เลเซอร์ยิงนะครับ เผาให้มันเกิดลวดลายนะครับ อาจจะเป็นการทำ anodize แล้วก็ใช้เลเซอร์ยิงก็ได้นะ กร่อนลงไปในเนื้ออลูมิเนียมนะครับ ให้มันเป็นสีขึ้นมา ก็จะมี Mark Olight นะครับ แล้วก็เป็นชื่อรุ่นคือ i3T eos ทับแบบนี้ ตัวของ body จะมีลายเป็น spiral เป็นลายเล็กสลับใหญ่นะครับ ท้องลายเป็นสี่เหลี่ยมในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นลายที่ดูอังกฤษดีนะ ดำๆลายสกอต ส่วนคลิปเป็นคลิปอลูมิเนียมสแตนเลสนะครับ อลูมิเนียมสแตนเลส สแตนเลสแบบ bezel up และก็ down นะครับ สามารถจะพกพาได้ สอง วิธีก็คือพกแบบ bezel up ก็คือพกแบบปลายกระบอกชี้ลง หรือ bezel อ่า bezel up คือแบบนี้นะครับ ปลายชี้ขึ้นหรือว่า bezel down ในกรณีที่เรามีหมวกแก๊ปนะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ต้องการเป็น hand free เราสามารถจะเอาตัวไฟฉายเหน็บกับปีกหมวกแก๊ปนะครับ เพื่อใช้เป็น hand free นะไฟฉายแบบไม่ต้องถือได้เลยนะ หรือจะเป็นการพกแบบ bezel down ก็ทำได้ด้วยนะครับ ส่วนฝาท้ายตัวนี้ไม่ได้ทำลายอะไรมานะดำเกลี้ยงๆมีสวิตช์ control เปิดปิดอยู่ หนึ่ง อัน ใช้สั่งงานเปิดปิดปรับโหมดนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดแค่ สอง โหมด และเป็น low reset เปิดมาทุกครั้งเริ่มจาก low ทุกครั้งนะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้งานแล้วก็แถมมานะครับ ตัวนี้จะแถมแบตเตอรี่ไซส์ สาม เอ นะครับ Triple A หรือว่า เอ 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 ตอง A นั่นเอง เป็นแบตเตอรี่ alkaline หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ No Zinc Alkaline ตัวนี้ใช้ไฟ หนึ่งจุดห้า โวลต์ได้ หรือใช้ไฟ หนึ่งจุดสอง โวลต์ ที่เป็น Nickel Metal Hydride Rechargeable ได้ด้วยนะครับ หรือจะใช้ลิเธียมไอออนที่เป็น หนึ่งจุดห้า ก็ได้ด้วยนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์ นะครับ บางคนบอกใช้ได้ก็ไม่เป็นไร ใช้ได้ก็ใช้ไป แต่ผมไม่ใช้นะ ไม่แนะนำ มันร้อนเกินนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานของ LED อาจจะสั้นลง ส่วนท้ายจะมีสปริงโหลดช่วยดันแบตเตอรี่ มี O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่น ซึ่งตัวนี้ป้องกันน้ำและฝุ่นถึง IPX8 นะครับ แล้วก็ circuit board ก็จะเป็นทองแดง copper ระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ไม่มีล็อกเอาท์นะครับ คลายฝาก็ไม่ล็อกนะครับ การใช้งานก็เพียงแต่ขันฝาเข้าไปนะครับ ตามนี้ แล้วก็แตะสวิตช์ครั้งแรกก็ติดขึ้นมาที่ระดับ low นะครับ คลิกอีกทีก็ปิด จะเป็น low ก่อนนะครับ ทุกครั้งแล้วปล่อย แล้วรีบกดแล้วจะเป็น high low และ high มีแค่นี้ สอง โหมด จะเอาโหมดอะไรก็คลิกลงไปนะครับ แล้วก็ตัวไฟฉายไม่มี memory นะครับ ไม่มีโหมดจำ ซึ่งเวลาเราปิดไฟฉายไปแล้วเราเปิดเริ่มใช้งานใหม่ ทุกครั้งเลย มันก็จะเริ่มที่โหมด low ก่อนทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งไปเลย โดยโหมด low นี้นะครับ อยู่ที่ ห้า ลูเมนส์ใช้งานได้ สิบสอง เมตรที่ สิบหก ชั่วโมง ส่วนโหมด High นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนที่ หกสิบ เมตร ที่ ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ เมื่อใช้ alkaline ส่วนการตกกันกระแทกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร IPX8 แสงไกล หกสิบ เมตร ขนาดคือ แปดสิบเก้า มม หรือ สามจุดห้า นิ้วที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ขนาดความกว้างของหัวประมาณ สิบห้า มม หรือ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ถ้าเป็นนิ้วคือ ศูนย์จุดห้าเก้า นิ้วนะครับ ครึ่งนิ้วไม่ถึงไม่ถึงเกินครึ่งนิ้วมาหน่อยนึง นะครับ น้ำหนัก สี่สิบเอ็ด กรัม หรือว่า หนึ่งจุดสี่ห้า ออนซ์รวมแบตเตอรี่แล้ว ตัวนี้ค่าแคนเดล่าอยู่ที่ เก้าร้อย ซี ดี นะครับ เก้าร้อย แคนเดล่า ไม่มีเมมนะครับ ห้า ลูเมนและ หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่ สิบสอง เมตร และ หกสิบ เมตร ที่ สิบหก ชั่วโมงและ ยี่สิบเอ็ด นาที ถ้าใช้ Nickel Metal Hydride Recharge ความจุเยอะๆก็เปิดได้นานขึ้นนะครับ นี่คือ Olight i ทรี T eos สี Plaid ลาย Plaid นะครับ เป็นสี ดำแล้วก็มีลายสีขาวลายสก๊อตนะครับ หน้าตาก็ดู แปลกดีนะ ผมก็ซื้อมาช่วงเดือนกันยานะครับ แต่ว่ากว่าจะได้ดูรีวิวน่าจะตุลาพฤศจิกาแล้วมั้ง ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดี ไม่ลองแสงให้ดูเนาะก็ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.